กรรมชั่วที่คนพาลทำไว้ในก่อน คือกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตย่อมปกคลุมครอบงำคนพาล ผู้อยู่บนตั่งหรือบนเตียงหรือนอนบนพื้นดิน ในสมัยนั้น เปรียบเหมือนเงายอดภูเขาใหญ่ ย่อมปกคลุมครอบงำแผ่นดิน ในสมัยเวลาเย็นฉันใด ภิกขุทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกันแลกรรมชั่วที่คนพาลทำไว้ในก่อนคือกายทุจริตวจีทุจริต มโนทุจริต ย่อมปกคลุมครอบงำคนพาลผู้อยู่บนตั่งอยู่บนเตียง หรือนอนบนแผ่นดินในสมัยนั้น ภิกขุทั้งหลายในสมัยนั้นคนพาลจะมีความรู้สึกอย่างนี้ว่า เราไม่ได้ทำความดีเราไม่ได้ทำกุศล เราไม่ได้ทำเครื่องป้องกันความหวาดกลัวไว้ ทำแต่ความชั่วทำแต่ความร้ายทำแต่ความเลว ละโลกนี้ไปแล้วจะไปสู่คติของคนที่ไม่ได้ทำความดี ไม่ได้ทำกุศลไม่ได้ทำเครื่องป้องกันความหวาดกลัวไว้ ซึ่งทำแต่ความชั่วความร้ายความเลวเป็นกำหนด คนพาลนั้นย่อมเศร้าโศกลำบากใจคร่ำครวญร่ำไห้ทุบอก ถึงความหลง ภิกขุทั้งหลาย คนพาลย่อมเสวยทุกข์โทมนัส ดังนี้ในปัจจุบัน ภิกขุทั้งหลายคนพาลนั้นนั่นแลประพฤติทุจริตทางกายทางวาจาทางใจแล้ว เมื่อตายไปย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก ภิกขุทั้งหลายบุคคลเมื่อจะกล่าวถึงอบาย ซึ่งเขาพูดหมายถึงนรกนั่นแลโดยชอบ อบายแปลว่า ฉิบหายแปลว่าเสื่อมแปลว่าไม่เจริญ ทุคติแปลว่าการไปชั่วที่ไปแห่งทุกข์ การไปที่ชั่วนะ ภพที่ชั่ว วินิบาตแปลว่าทำให้ตกไป ผู้ถูกทรมานหรือการทำให้ตกไป ซึ่งการที่พระองค์บอกว่าอบายทุคติวินิบาตก็คือบุคคลนั้นเนี่ย กำลังไปที่เสื่อมไปที่ชั่วและทำให้ตกลงไป นะ พระองค์ก็จะพูดเป็น ระเบียบถ้อยคำคืออบายทุคติวินิบาตนรกอย่างนี้นะ